กลยุทธ์แนวทางการเทรดคู่สกุลเงินของตัว อี ยู สกุลเงิน อี ยู เรามองว่าตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้น เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing high โซนแนวรับสวิงที่หนึ่งนั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์เก้าสองหกหนึ่ง แนวรับที่สองจะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์เก้าสี่หนึ่งสี่ กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะวางคำสั่งตัวของ sell limit ที่โซนแนวรับราคา หนึ่งจุดศูนย์เก้าสองหกสอง เอส แอล อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์เก้าสามห้าเก้า ที พี อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดแปดแปดศูนย์ กลยุทธ์วาง sell limit ที่แนวรับชุดที่สองอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์เก้าสี่หนึ่งสอง เอส แอล ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์เก้าห้าสองสี่ ที พี อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดแปดเจ็ดสี่ ชุดนี้เป็นแผนเทรดในกลยุทธ์ฝั่ง sell ในคู่สกุลเงิน อี ยู